สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับคลิปนี้นะครับจะมาล้างคาบูกันเพราะว่าเครื่องนี้มัน ติดไม่ได้ตอนนี้ครับมีปัญหาแบบนี้นะครับเครื่องนี้นะครับอธิบายก่อน จะมาบอกให้พี่น้องให้เข้าใจนะครับเวลาเครื่องมันมีปัญหาอย่างนี้ก็มีนะครับ คือเครื่องนี้ เมื่อตัดไปนะครับทีนี้เขาบอกว่า ใบมีด ไปโดนกับท่อนไม้แล้วมันติดนะครับเป็นท่อนไม้ แล้วมันเอาออกไม่ได้เขาก็เลยปล่อยวางเครื่องไม่ดับเครื่องนะครับปล่อยปล่อยเครื่องให้ติดนะครับ เครื่องยังติดอยู่ แล้วไปดึงท่อนไม้ออกจากใบมีดทีนี้ เครื่องมันคว่ำอย่างนี้ครับเครื่องมันคว่ำคว่ำนอนครับ คว่ำนอนทั้งที่ว่าเครื่องยังติดอยู่นะครับทีนี้ น้ำมันเครื่องมันเข้านะครับ มันขึ้นท่ออากาศเยอะนะครับมันก็วิ่งมา ดันออกมาท่ออากาศตรงนี้นะครับ ขึ้นท่ออากาศข้างในนะครับ แล้วก็มาออกท่ออากาศเข้าไปไอไอดีเยอะนะครับ ทีนี้มันก็เกิดความเปียกของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเวลาเปียกเยอะๆหัวเทียนจะเผาไม่ได้นะครับมันเหนียวครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันมันไม่ละลายง่ายนะครับที่เครื่องเรากินทุกวันที่มันมาเลี้ยงมันก็กินไอนะครับกินไอน้ำมัน แต่อันนี้มันไม่ใช่ครับ มันทะลักออกมาเลยเครื่องมันนอนครับ พี่น้องโปรดระวังนะครับเวลาเครื่องติดอย่าไปตะแคงเยอะนะครับ อันนี้เตือนกันนะครับเพราะว่ารู้แล้วนะครับมันเป็นอย่างนี้ ถ้าตะแคงเยอะ น้ำมันเครื่องจะทะลักขึ้นรูระบายทันทีครับแล้วจะทำให้เครื่อง ควันนะครับควันควันขโมงเลยครับ แต่ตอนนี้เขาไล่ออกแล้วครับไล่ออกหมดแล้วแต่ว่าไปไปมาติดไม่ได้ครับ ติดไม่ได้ที่แรกติดได้ก็เร่งไม่ได้นะครับติดได้เร่งไม่ได้อย่างนี้ครับ พอ ติดไปติดมาไม่ติดเลยนะครับหัวเทียนก็เปียก มีแต่คราบน้ำมัน นะครับ นี่นี่ครับดึงดึงดู มันก็ นี่ครับ เหมือนจะติดมันก็ติดไม่ได้หัวเทียนก็เปียกนะครับ เดี๋ยวจะมาขัดหัวเทียนด้วยแล้วก็มาล้างคาบูครับคลิปนี้เอาเป็นล้างคาบูเลยนะครับ ครับก็มาเอาตอนถอดคาบูเลยนะครับมันจะยาวนะครับอันนี้จะเป็นคลิปล้างคาบูอย่างเดียวนะครับ ล้างคาบูอย่างละเอียดของผ้าปั้มนะครับผ้าปั้มแบบ สองจังหวะหรือสี่จังหวะเหมือนกันนะครับ ดูคลิปเดียวคือจบไปเลยนะครับ ทำได้ทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันนะครับ เอาไปหมดเลยครับวิธีรื้อวิธีล้างนะครับ อันนี้จะล้างไอ้พวก คราบน้ำมันเครื่องนะครับมันจะเหนียวอยู่ข้างในนี่แหละครับ เพราะว่าถ้ามันเข้าไปติด แบบมันหนาๆนะครับ น้ำมันเครื่องมันก็เหนียวนะครับจะทำให้ผ้าปั๊มเรามันมันเหนียวมันเหนืดแล้วก็มันจะสะบัดไม่ดีด้วยนะครับบางทีอาจจะติดด้วย ปกติถ้ามันไม่คว่ำนะครับมันก็ทำงานดีนะครับ เราก็บอกว่ามันทำงานดีนะครับ ถอดแล้วนะครับถอดออกมาแล้ว อันนี้ นี่เป็นปลั๊กเก็นนะครับอยู่ข้างล่าง นะครับบอกละเอียดเลยครับ ปลั๊กเกนอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ ถ้าเอาขึ้นอย่างนี้นะครับจะมีสปริงนะครับ สปริง เอาออกก่อนครับมันจะหลุดหาย ตัวนี้จะเป็น ผ้าปั๊มนะครับ ปั๊มเป็นตัวไดแพมนะครับ เอาไว้ก่อน หรืออธิบายด้วยนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับคลิปล้างคาบูผ้าปั้มนะครับให้ละเอียดนะครับแบบเปิด ทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นนมหนูนะครับ แกะออกได้นะครับเวลาเรา เอาปลาเกนออกนะครับระวังหายเพราะว่าปกติปลาเกนจะติดนะครับ จะติดจะติดแน่น มันจะติดแนบตัวนมหนูไม่ให้หลุดนะครับแต่อันนี้เอาออกมานะครับ แล้วก็แกะ นมหนูออกมาครับแกะออกมานะครับ นะครับนมหนูต้องแกะออกมา แกะออกมาเพื่อเป่าด้วยนะครับให้มันสะอาดนะครับ ให้มันไม่มีเศษฝุ่น ให้มันโล่งแล้วก็เป่านะครับ ให้ดีนะครับถอดหมดเลยครับ ถอดยกชุดขึ้นเลยนะครับ ชุดลูกเร่งนะครับจะมีน็อตสองตัว นี่ครับ ก็ออกมาเลยครับ ก่อนจะเอาออกก็คลายน็อตเบาออกมาให้สุดครับเพราะว่ามันจะปิด ไขควงตรงตรงนี้ยากนะครับ นะครับมันจะเปิดแล้วก็ไขควงหมุนเลยครับ ดูให้จบคลิปนะครับพี่น้องจะทำได้เลยนะครับ แก้ปัญหาสบายๆสำหรับคาบูนะครับผ้าปั้มนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ น็อตตกลงไปไม่เป็นไรครับ นะครับมันจะมีหลอดส่งเป็นพลาสติกอยู่ข้างในนะครับหลอดส่งน้ำมัน ในรูครับ ตัวนี้ครับ นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะขึ้นตรงนี้ ที่นมหนูที่แกะออกนะครับก็จะขึ้น ไปที่หลอดตรงนี้ แล้วก็อัดเข้าไป อัดเข้าไป ในเสือสูบแล้วก็ระเบิดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกเร่งนะครับเข็มเร่งนะครับ เวลาเร่งมันจะบิด เปิดเร่งนะครับ เบาก็ปิด เร่งมันก็เปิดนะครับอากาศเข้าเยอะก็เร่งเยอะอากาศเข้าเร่งน้อยก็ประมาณนี้นะครับเบาก็เข้า ประมาณนี้นะครับ มาเอาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ เอาออกเลยครับ ถอดออกหมดเลยนะครับ น็อตสี่ตัว นี่ครับตัวนี้เป็นลูกยางกด เอาออกมาเลย นี่ลูกออกนะครับลูกกลับอันนี้ลูกเข้าครับรูน้ำมัน จากถังใหญ่นะครับจากหัวกรองในถังนะครับอันนี้จะตรงเข้ามาตรงนี้ ตรงเข็มข้างในนะครับ เข็มที่เปิดปิดนะครับตัวนี้ เข็มที่เปิดปิดตัวนี้ครับตัวนี้ เวลาผ้าปั๊มมันบีบ มันก็จะเปิดน้ำมันเข้านะครับ หรือก็ อธิบาย นะครับ ประกอบก็จะอธิบายเหมือนกันครับเอาออกหมดเลยครับประเก็นกลัวมันขาดตัวนี้นะครับ เอาออกเลยครับ เข็มน้ำมัน โอ้โห มันจะออกได้ดูเหมือน ไม่มีหัวเลย จะกดออกได้ไหม อืมดีครับออกได้ออกได้โอเค อย่าลืมเอามือกดสปริงนะครับมันจะดีดหายสปริงอยู่ข้างในนะครับ เล็กๆครับพี่น้องที่ยังไม่เคยทำอาจจะเผลอทำหล่นได้นะครับ ออกเบาๆนะครับ นี่ครับสปริงอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เข็มน้ำมัน ติดอยู่กับขานะครับ อันนี้สปริงครับยังติดอยู่ข้างในครับ ขาเข็มนะครับติดกันอยู่ ออกไป ระวังอย่าให้หายนะครับสปริง ครับสำคัญมากครับเล็กๆ ตอนนี้ออกหมดแล้วครับก็จะเหลือ ไอ้พวก ดูอะไรมันจะหล่นหายไหมครับพวกตะแกรง เอาโอ้ตรงนี้ไม่มีตะแกรงครับ ปกติจะมีตะแกรงอยู่ตรงนี้ครับตะแกรงกันกันฝุ่นกันตะกอนนะครับ เพื่อไม่ให้มันตัน ข้างในถังก็มีหัวกรองนะครับแต่ว่าเขายังไม่ทำตะแกรงอีกนะครับเพราะว่า คาบูผ้าปั๊มนะครับ มันจะ ละเอียดอ่อนครับ นะครับ เป็นคาบูขุนนางมากนะครับ ทำงานแบบขุนนาง ตัวนี้นะครับ เป็นรูน้ำมัน นะครับ ขึ้นจากนี่ครับ รูเข็ม รูเข็มขึ้นมาก็ จะส่งเข้ารูนี้ครับ ตรงขึ้นนมหนูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ก็จะเป็นแบบมีแผ่น ปกติจะเป็นแผ่นผ้านะครับ บางๆเล็กๆกลมๆอยู่ข้างในตัวนี้ อันนี้สงสัยจะหล่นหายไม่รู้ยังไง ปกติมันจะมีนะครับ บางตัวก็สีดำๆอยู่ข้างในตัวนี้ อันนี้คงจะหายครับ หลุดหาย ไม่เป็นไรครับ ล้างน้ำมันเบนซินเสร็จนะครับ พี่น้องคงล้างเป็นนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ล้างง่ายๆครับ น้ำมันเบนซินล้างเลย นี่ครับ เวลาเป่าเราก็เป่าตามรูต่างๆนะครับ รูเข้าครับ มันจะออกรูนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะจะเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรูกลับ ครับ รูกลับก็ตรงนี้นะครับ น้ำมันเวลาเรากดลูกยางก็จะเข้าตรงนี้ ก็จะกลับไปนะครับ อันนี้เป็นรู รูขึ้นไปหาเข็มลูกเร่งนะครับ ตัวนี้ เป่าหมดทุกรูนะครับ นี่ครับที่ผมว่าเป่าทุกรูใช้ลมอัดเป่านะครับ นี่โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่มีอะไรจะหล่นหายดูแล้วไม่มีก็เป่าเลยครับ อันนี้รูขึ้น นะครับ ของท่อส่งน้ำมันพลาสติกนะครับ น้ำมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงเข็มขึ้นมาตรงนี้ อย่าอัดเป่าแล้วนะครับ ตัวนี้เป่าเบาๆ เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ พลาสติกนะครับ มันจะแตกได้ รูนี้ก็เป่า เนี่ย มันจะสัมพันธ์กันครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็เป่าห่างๆหน่อย นะครับ ที่มีรูนะครับ เป่าให้หมดนะครับ อันนี้ก็สำคัญหมดเลยนะครับ แต่ว่าไอ้พวกเครื่องพ่นยาพวกเจ็ดหกเจ็ด นะครับ จะมีเข็ม ครับ จะมีเข็มน้ำมันอยู่ข้างๆ ก็ถอดออกมาเป่าเหมือนกันครับ ที่เข็มน้ำมัน อันนี้เป็นของ จี เอ็กซ์ ไม่มีนะครับ ของเครื่องพ่นจะมีเข็มน้ำมันข้างๆนะครับ ใส่กันได้นะครับ ใส่กันได้ นี่รูอากาศนะครับรูอากาศ ออกจากช่องของ เครื่องนะครับ ครับช่องนี้ครับ สี่รูข้างๆไม่ต้องเป่าครับอันนี้เป็นรูน็อตนะครับ <laughs> เป็นรูน็อต เป่าเฉพาะพวกนี้แล้วก็รูนี้มันก็สำคัญ รูอากาศ ทำให้ ผ้าอากาศดันออกมาตีผ้าปั๊มให้มันสะบัดดึงน้ำมันนะครับตัวนี้ ตันมาได้นะครับ เจาะรูไม่ตรงก็ ถ้าปั๊มไม่ทำงานมันก็ ไม่ติดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ของลูกยางตัวเราจะกดขึ้นนะครับ อันนี้ไม่อยากให้เป่านะครับสองรูนี้มันอันตรายครับถ้าเป่ากระแทกสองรูนี้เนี่ยครับรูนี้รูนี้ ก็อาจจะมีส่วนมันเป็นรูสัมพันธ์กันนะครับ ก็อาจจะมีส่วนทำให้ ลูกยางตัวนี้กระเด็นขาดออกได้นะครับมันจะเป็นคอบางๆอ่อนๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เป่าเฉพาะไอ้พวก รูข้างๆ อย่างนี้นะครับรูอากาศอะไร นิดหน่อย ถ้าเป่าแรงไปก็กลัวมันขาดนะครับ เพราะลูกยางตัวนี้มันอ่อนมากครับ ขาดเร็วนะครับ ถ้าเราจะเป่าแล้วก็เอามือกดๆเพื่อไม่ให้มันกระเด็นออกนะครับ เป่าพอประมาณครับตัวนี้ ถ้าเป่าแรงกระเด็นออกไปเลยครับ ตอนนี้ก็มาประกอบครับ นะครับล้างเสร็จเป่าเสร็จนะครับ ทีนี้ก็มาประกอบกันครับนะครับนมหนูที่ถอดออกนะครับ อันนี้ก็เป่าแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสมมติว่าเราถอดออกมาแล้วก็เป่ารูรูเล็กๆด้วยครับ ระวังหายนะครับมันเล็ก ปิดเข้าไปครับที่เดิมนะครับ รูน้ำมันขึ้นนะครับไปที่หลอดส่ง จะอยู่ตรงนี้นะครับ สปริงก็ที่เดิมนะครับใส่ ตรงนี้นะครับ สปริงตัวนี้นะครับจะเป็นตัว เวลาอากาศดันมันจะขยมนะครับ สปริงทำให้ดึงน้ำมันขึ้นนะครับ นะครับมันจะ ผ้าปั๊มจะไปบีบนะครับ บีบกดลงนี้นะครับมันจะสปริงนะครับ แล้วก็ต้องใส่ปะเก็นก่อนนะครับ ปะเก็นต้องลงก่อนนะครับตัวนี้นะครับ จะปิด ไม่ให้นมหนูหล่นนะครับ ผ้าปั๊มตัวไดแพมตัวนี้นะครับใส่ลงไปเลยครับ ตามตามล็อกนะครับตามล็อกเดิม ครับ จะมีล็อกลงดุมนะครับ ทีนี้ผมจะวางไว้ก่อนครับ อันนี้ใส่ยากหน่อยนะครับ ต้อง ใจเย็นหน่อยนะครับ สปริงนะครับ ต้องใส่ตรงนี้นะครับ ครับ ตั้งรอก่อนครับ ก็มาใส่เข็มนะครับ เล็กครับ ตาผมก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกครับ มันก็ขับคำไป <laughs> มันเล็กครับ แต่ในกล้องมันก็สว่างหน่อยนะครับ ข้างนอกมืด นะครับ ใส่เข้าไป จับตัวนี้ขึ้นมา อย่าให้ สปริงมันล้มลงนะครับ เข็มน้ำมันก็เอาเข้ารู ตัวเป็นทองเหลืองนะครับ ตรงที่มือผมจับอยู่ตรงนี้ก็เป็นมันจะเป็นดุมอยู่นะครับ เอาลงใส่หัว ของสปริงนะครับ กดลงไปนะครับ ก็ตั้งฉากของ สลักให้มันพอดีนะครับ นะครับ ก็เอาลงไปเลย บีบล็อกลงไปเลยนะครับ นี่มันลงไปแล้วครับ สปริงก็พอดี ทีนี้ก็ มาใส่น็อตตัวนี้จับลงไปครับ หัวน็อตก็จะไปแล้วครับ ตัวนี้สำคัญครับ ใส่ยาก มันละเอียดอ่อนกับตัวนี้ครับ ก็กดเข้าไปให้ตึงๆนะครับ โอเคครับ ก็มาดูปลายขากระเดื่องนะครับ หัวขากระเดื่อง ถ้ามันสูงไปก็เอาลงนะครับ ให้ดีให้เพียงหน้าแปลนตัวนี้นะครับ จะพอดีนะครับ ถ้าลงไปเยอะก็ไม่ดีครับ มันจะผ้าปั้มจะบีบไม่ถึงหัวมันนะครับ ถ้าเพียงหน้าแปลนตัวนี้ผ้าปั้มก็จะกดได้พอดี ถ้าขึ้นสูง ผ้าปั้มก็จะกดได้เยอะ น้ำมันก็จะขึ้นเยอะก็จะท่วมนะครับ ถ้าขึ้นสูงนะครับ อันนี้สูงหน่อยครับ เอาลงสักหน่อยนะครับ สูงกว่าหน้าแปลนนิดหน่อย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มาใส่ปะเก็นนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ปะเก็นก่อนนะครับ ก็มีลายเดิมนะครับใส่เข้าไป นี่ครับ ใส่ปะเก็น ก็มาใส่ผ้าปั้มนะครับ ให้เอาด้านนี้ลงนะครับ ด้านที่เป็น เป็นดุมนะครับ นะครับ ด้านนี้เอาขึ้นข้างบนนะครับ ด้านเพียงแต่ด้านเป็นดุมเอาลงข้างล่างครับเป็นแผ่นเหล็กนะครับ เอาลงให้กดหัวตัวนี้นะครับให้มันกดตรงหัวขากระเดื่องนะครับหัวขาเข็มนะครับ ทีนี้ก็ใส่ตัว ตัวนี้เข้านะครับ จะมีรูพอดีครับ ใส่ตัวยางกดเข้าไปนะครับ กดตามลายเดิมครับตัวนี้ทางเป็นจมูกสองตัว ให้ไปอยู่ คนละด้านกับก๊อกนะครับ ครับอันนี้ก๊อกน้ำมัน ให้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับตัวจมูกตัวนี้นะครับ ทางนี้นะครับ ให้อยู่คนละด้านกับก๊อก เราจะพอดีนะครับ ทีนี้ก็มาจัดตัวนี้ ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวเป็นรอยโบนะครับ ให้มันลงตำแหน่งตัวทึบๆของผ้าปั้มนะครับ นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็ใส่น็อตสี่ตัวเข้าไปเลยนะครับ ใส่น็อตเข้าไปสี่ตัวหมุนเลยครับ สลับข้างกันไปให้มันเข้า เสมอกันนะครับ สลับกันนะครับให้มันแน่น ทั้งสี่ด้านนะครับ โอเคครับ พอใส่ ตัวนี้เสร็จนะครับแล้วก็มาใส่ ตัวลูกเร่งนะครับ ลูกเร่งก็ ด้านนี้เป็นด้านเข้านะครับ แล้วก็ดูว่า ด้านนี้เป็นตัวที่ใส่สายเร่งนะครับ ก็ให้มันถูกทางครับ นะครับจะมีรูเดิมนี่แหละครับ สายเร่งอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เวลาเอาเข้าเราก็ดูลายนี้นะครับ ล้างคาบูอยากให้ดีทำอย่างนี้นะครับรื้อทุกส่วนนะครับ เป่าเรียบร้อย ทุกรู มันก็จะสตาร์ทติดง่ายนะครับ เวลาทำงานก็จะ เสียงมันก็จะ นิ่มนวลดีนะครับ อันนี้หมุนพอตึงๆนะครับอย่าไปหมุนเกินเดี๋ยว น็อตมันเล็กมันจะเสียได้ครับ โอเคมาประกอบเลยครับ สายดำสายหัวกรองขึ้นก็ใส่ ตัว รูก๊อกใหญ่นะครับข้างใน ตัวนี้สายกลับนะครับใส่ก๊อกเล็ก ตัวนี้นะครับ อย่าให้ตกหายนะครับ ถ้ามันมีหาใส่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น รูระบายออกมาตรงนี้นะครับ มันจะเข้ารูนี้นะครับ รูระบายออกมาปุ๊บจะเข้ารูนี้ทันที เข้ารูนี้ทันทีมันจะมาเข้า มันจะมี รูออกตรงนี้นะครับอันนี้ปิดอากาศให้รีดเข้ามานะครับ ให้มาออกตรงนี้นะครับ มันจะอากาศจะวิ่งมาตรงนี้ผ่านมามาตามนี่ครับนี่ครับ มันก็จะเข้าไปนี้นะครับไปเผานะครับ จะกินไอน้ำมันเครื่องมาจากนี้นะครับไปเลี้ยงลูกสูบแหวนนะครับ นี่ครับตัวนี้สำคัญนะครับต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีต้องหาใส่หาแผ่นอะไรใส่ก็ได้ครับ สำคัญนะครับ ถ้าไม่ใส่เครื่องพังได้ครับ นะครับสาย อากาศก็ให้มันต้องเสียบนะครับ อากาศ ทีนี้ก็จับน็อตเข้าไป ผมก็ลืมใส่สายเร่งก่อนครับ ไม่เป็นไรนะครับสายเร่งคงทำกันได้นะครับ ครับสายเร่งนะครับ มันจะมีข้างรูใหญ่นะครับอีกข้างหนึ่งรูเล็ก ข้างรูใหญ่ต้องเอาไปใส่ข้างหัวตัวนี้นะครับมันจะล็อกกัน อันนี้เป็นรูใหญ่ ต้องหมุนกลับด้านนะครับ มันหมุนกลับด้านอันนี้ก็ใส่เลยครับ นี่ครับ ก็มาล็อก เนี่ยครับ แล้วมาหมุนน็อตตัวนี้เข้าก็โอเคครับ จับน็อตตัวนี้เข้าก็เรียบร้อยครับ หมุนให้พอดีนะครับอย่าหมุนตึงขนาดว่า แรงมากนะครับมันจะแตกได้นะครับ คอคาบูนะครับมันเป็นพลาสติก เรียบร้อยโอเคมาสตาร์ทลองดูครับ กดน้ำมันขึ้นมาแล้วมาสตาร์ทดู ปิดโช้คสักหน่อยครับ เปิดโช้ค ไม่ได้ปรับเร่งครับ ผมลืมไปนะครับน็อตปรับเร่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลืมปรับเร่ง เครื่องนะครับเครื่องคาบู ถ้าเราปรับเบาเกินไปจะไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด ต้องปรับยันเร่งหน่อยนะครับเปิดอากาศให้มันเข้าได้นะครับ ครับลูกเร่งมันปิดบัง อากาศเข้าไม่ได้ หมุนเข้าไปครับ ถ้าเราปรับเข้าไปให้มันเร่งมันจะติดง่ายนะครับถ้าเครื่องติดยากๆต้องปรับเข้าไปก่อนครับ แล้วเรามาตั้งหากันใหม่นะครับ มาลองดูครับ นี่ครับ ถ้าเราปรับเร่งนะครับมันจะติดเลย มันเบาไปครับ ยังมีเสียงสะดุดนะครับเพราะว่ามัน น้ำมันเครื่องมันเยอะ ข้างในนะครับมันยังไม่หมดนะครับมันไปติดหัวเทียนเหนียวนะครับ ทำให้หัวเทียนเผาไม่ค่อยดี เดี๋ยวตัดไปนานๆมันจะเผาไหม้ น้ำมันเครื่องหมดแล้วก็เดินเดินนิ่งดีนะครับ เพราะว่าเครื่องมันคว่ำนะครับมันน้ำมันเข้า น้ำมันเครื่องมันเข้า โอเคครับโอเค ล้างคาบูนะครับล้างแบบละเอียดนะครับให้รู้ทุกจุดนะครับพี่น้องก็คงเอาไปทำกันได้แล้วนะครับที่ยังไม่เคยทำนะครับ วิธีล้างคาบูผ้าปั้มนะครับสี่จังหวะหรือสองจังหวะ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย ล้างเหมือนกันแบบเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ